กอฮอล์ล้างมือทั่ว ๆ ไปแล้วเนี่ย ความรู้สึกหลังการใช้เนี่ยอาจจะทำให้ผิวแห้งถูก
หลังจากใช้ hand gel ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าชุ่มชื่นค่ะ และได้ออกช้างกระด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าไฮไลท์เลยนะครับ เป็นกลิ่นของกล้วยไม้ครับเพราะฉะนั้น จึงขาดไม่ได้เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ช้างกระ
ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ แล้วก็มือนุ่มมากสำคัญก็ได้กลิ่น
ใช่ครับผมผลิตภัณฑ์ช้างกระ hand lotion นั้นสามารถที่จะบำรุงจะเป็นในส่วนของการดูแลผิวกายกันบ้างนะครับเดี๋ยวขอเชิญคุณเบนซ์ ทดลองผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ช้างกระบอดี้โลชั่นเนี่ยสามารถที่จะทาผิวเนี่ยให้ความชุ่มชื้นทันทีนะครับ หลังการใช้ไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ สอบถามคุณเบนซ์กันดีกว่า เป็นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตามชื่อพูดเลยค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะจริง ๆ ค่ะ แล้วก็
ทดลองได้เลย ซึ่งช้างกระ day cream นั้นเนี่ยเขาเนี่ยมีประสิทธิ UVA และ UVB นะครับ ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับคุณเบนซ์
จริงนะคะ หลังจากที่ได้ใช้ตัว day cream ค่ะ รู้สึกว่า
นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งปกติแล้วการนอนน้อยเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราโทรม
บางเบามากค่ะ แล้วเบนได้ลองใช้จริง ๆ แล้ว ตัวเนี้ย
แล้วก็ ซึ่งอาจจะต้องต่อยอดตลอดเวลาเพื่อจะแข่งขัน นะยกตัวอย่างที่ได้คุย ร้อยละ ร้อยปีแล้วก็อยู่ในโลกใบนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงสภาที่ดี
แล้วก็ จะรู้สึกว่าหน้านิ่มแล้วก็หน้าไม่เหนียวเหนอะหนะ
อันนี้คือจุดของเรา แล้วก็
จัดงานช้างชนช้างนะฮะจะเห็นว่าเป็นงานประกวดกล้วยไม้พันธุ์ช้าง นะครับ แล้วก็ sanitizing hand gel ที่ใช้ควบคุมเชื้อแบคทีเรีย ครับในเรื่องของเครื่องสำอางนะครับท้องตลาดเนี่ย